สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมคนนี้ เก้าเก้า สเตอร์ลิง เก้าเก้า เล่นได้เยอะนะ ซ้ายขวากลางผมเล่นได้หลายตำแหน่งคนนี้นะค่าพลังก็ไม่ค่อยลดด้วยเนี่ยเรามาดูว่าผมค่าพลังคร่าวๆนะฮะทำเกมรุก เก้าหก วางโทน เก้าสี่ เลี้ยงบอล เก้าเก้า เล่นบอลกับตัว เก้าเก้า ส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่ เก้าสอง แล้วก็ แปดหก นะฮะ จบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด นะครับผม ความโค้ง แปดสอง ว่ะ ปั่นโค้งดีไหมเนี่ย สปีดแล้วก็สปีดต้นอยู่ที่ เก้าเก้า สุดจัด พลังงานยิง แปดห้า balance เก้าเก้า stamina เก้าสิบ นะ ก็ถ้าวิ่งเยอะก็เหนื่อยง่ายเหมือนกันนะ แต่ก็อย่าไปวิ่งเยอะสิ <laughs> ใช่ปะล่ะ นะ มา skill เหรอ skill skill นะผมมี มี skill สับขาหลอกครับผมนะฮะ cross over turn นะผม cut behind turn นะฮะ step on ball control นะผม skill chip บอลนะฮะ แล้วก็ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอล แล้วก็ skill เลือกฟาวได้ดีนะผมคนนี้ Sterling เวอร์ชันอ่า feature ทีมชาตินะ นะครับผม มา เรามาเทียบกับตัวสเตอร์ลิงที่ดีที่สุดที่เคยมีมานะผม ก็คือ เก้าแปด นะ ตัวฝั่งขวา เก้าแปด ฝั่งซ้ายจะเป็นทีมชาติล่าสุดนะผมก็คือดีกว่านะผมนะทำเกมรุกดีกว่าบวกสอง ball control ดีกว่าบวกหนึ่ง เลี้ยงบอลดีกว่าบวกห้า เล่นมากับตัวเท่ากันนะส่งสั้นดีกว่าบวกสอง เปิดบอลดีกว่าบวกหนึ่ง แต่จบสกอร์เนี่ยน้อยกว่านะ จบสกอร์น้อยกว่าลบหนึ่งนะผมนะฮะ ลูกตั้งเตะดีกว่าบวกสอง ความโค้งดีกว่าบวกสอง โหม่งดีกว่าบวกสอง ทำเกมรับดีกว่า ball winning ดีกว่าบวกสอง aggression บวกสองครับผมนะพลังการยิงบวกหนึ่ง speed กับ speed ต้นเท่ากันฮะ แล้วก็มี balance บวกหนึ่งนะครับผม แข็งแกร่งบวกหนึ่ง กระโดดบวกสอง แล้วก็ stamina บวกหนึ่งสำหรับเวอร์ชัน feature ทีมชาตินะครับผม เรมสเตอร์ลิงฮะไป จับลงสนามครับผม Open Challenge เหมือนเดิมนะฮะ Open Challenge โอเค ไปครับผม ลุยฮะ โอเคผมมาเกมเริ่มครับผม มาจัดเกม
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
แรกสำหรับสเตอร์ลิงนะ ฮะ สเตอร์ลิง สเตอร์ ลิง ทุกคนคิดว่าไง นะ
Conditions are absolutely splendid,
มาเรามาลองกัน ราฮิมสเตอร์ลิง ฮะ
and the folk of this town have come in the talk of the town,
เมสซี่ครับผม รายการฮะ
and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
เปิดไปเลยครับ ผม สเตอร์ลิงได้บอล แล้วลูกนี้ กระชาก
Coaches
เจอราม อส
have carried thousands of away supporters here too,
นะฮะ เอาเอาเอา
and uh, all of it adds up to... Yes, he's certainly the one who carries the hopes of his team.
โอเคครับผม ยกมาเลยสเตอร์ลิงรออยู่แล้วความเร็วมีจี๊ดนะผม
He goes long.
ไป
Sterling,
ไป
he's got away.
ไปแล้วก็แทงให้โดลูกนี้ยิงไหม
It's a brilliant interception.
เข้าไหมไม่เข้าโอ้โหน่าจะได้ฮะความเร็วจี๊ดจริงๆครับผมยังฮะ
Messi
ยังไม่เข้าลูกนี้
take it as usual.
รายการงงเรียบร้อย มาหนึ่งศูนย์นะ ไม่เกี่ยวกับสเตอร์ลิงเลยนะผม
Manchester United!
นะ
Great corner, and he did the rest.
หนึ่งศูนย์ นะผมจากรายการฮะ
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
สเตอร์ลิง จี๊ดว่ะนะผม จี๊ดจี๊ด
He gave it everything he had.
ฝั่งซ้ายเป็นสเตอร์ลิงฝั่งขวาเป็นซานโชนี่สุดเหมือนกันนะ
Manchester United take the lead.
นะ สุดนะ โดแทงไปสเตอร์ลิง
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
เข้า ในอย่าง นี้แทงมาโด พลิกมาขอยิงเรียบร้อย
It's Cristiano Ronaldo!
โอ้โห assist ไปหนึ่งฮะ ราฮิมสเตอร์ลิงครับผม
They've scored!
ค่อนข้างโอเคนะผมว่า
Hot knife through butter!
ความเร็วกระชากเงี้ยโอเคได้เลยว่ะ
They have done it again!
ฝั่งซ้ายสเตอร์ลิงฝั่งขวาซานโชตรงกลางคริ
That defence just wasn't expecting when they cleared to mess.
สเตียโน่ perfect อยู่นะ
And he's there to clear it.
มาผมฟอสโคฮะ ฟอสโคยกไปเลยสเตอร์ลิง วิ่งแล้ว
Hoists it high.
ถึงไหมรามอ สฮะ
He's made sure that that won't get through.
รามอ สยังดักได้ดี โอเคครับ ผมอะ
There's the end of the first half.
หมดครึ่งแรกครับผม
So a really good half of football.
แม่ ก็โดดเด่นอยู่นะสเตอร์ลิง
Three goals and just one separating them.
แมตช์นี้ไม่ ค่อยฟิตด้วยแหละนะผม นะไม่ค่อยจะฟิตเท่าไหร่แมตช์นี้แต่ก็ทำได้ดีฮะ
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
ว่าขึ้นเกมบุกเกมอย่างเงี้ย
I mean,
มีส่วนร่วมนะผม
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence.
มีส่วน ร่วมค่อนข้างเยอะนะฮะ พอสโคครับผมยกไปอีกแล้วสเตอร์ลิงน่าจะ
Manchester United head into the half-time break with a narrow advantage.
หลุดนะผม ลูกนี้ โอ้โหจับบอลไม่ ดีว่ะ
It's two one.
แม่น่าเสียดายฮะจับบอลไม่ ดีลูกนี้
Already up and running for the second half.
ถ้าจับบอลดีกว่านี้น่าจะหลุดไปได้นะโอเคยังกลับมาได้ฮะแทงมาสเตอร์ลิงครั้ง ไป
Sterling.
เจอรามอสว่ะ
Great strength, too strong for his opponent.
เจอรามอสแล้วเอาไม่อยู่ว่ะสเตอร์ลิงนะ
Cuadrado.
เอา
Good challenge, he just stood firm.
พลาด เองนะ ไปลูกนี้
Played into space out wide.
จังหวะ ยังช้าไปเก้าหนึ่งนะจริง เก้าเดียวอะนะผมมาแต่ก็ยังทันไม่ดีอยู่ฮะ
And the ball is out of play.
ยังได้ดีอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ดีมากนะจากทรงตรงนี้แหละ หรือว่ามันไม่ฟิตวะ
Going about this the right way.
สเตอร์ลิงครับ ผมไปแล้วสเตอร์ลิงไปแล้ว
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
หลุดหรือเปล่าฮะ ขอฉีกก่อนฉีก ฉีกก่อนนะผม
It really is a question of
ฉีกมาดู ขอดูขอแล้ว
needs must.
ส่ง
Spot on, Peter.
พลิกเข้า จะเข้าขวาซะหน่อยฮะ ยังครับผม
That's not going to make it.
แม่ ยังไม่ได้ ฮะ
And it's Scholes.
สเตอร์ลิงลูกนี้ปั่นโค้งดีหรือเปล่าโอ้โหยังติดอยู่
And here's Sterling.
ไปฮะ
Hoists it forward.
จะเดียวบา แทงมาส เตอร์ลิงลูกนี้
And it's played forward.
พลิกบังเข้าในไป ไป เจอรามอส แล้วเอาไม่
Loses his balance and loses the ball.
อยู่ว่ะ นะ มันจะสู้รามอสไม่ได้ปะ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
มัน บางด้วยแหละนะฮะคนนี้
And he heaves it forward.
โอเคครับผม จบฮะโอ้โหครึ่ง
And that is it. The referee has seen enough.
หลังยิงกันไม่ได้แล้วผมทำอยู่ที่สองหนึ่งครับผม
Manchester United have held on.
สเตอร์ลิง ก็ assist ไปหนึ่งนะ
Knife-edge game, a single goal margin,
มีส่วนร่วมกับเกม นะแต่ก็เกมนี้ยัง ดียัง
but they have won it. A big pat on the back.
เกมนี้ยังดูติดติดขัดขัดๆอยู่นะสำหรับสเตอร์ลิง ครับผมแต่ก็ได้
That's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
เจ็ดนะ ได้เจ็ดเลยทีเดียวนะครับผมโอเค ไป
and to wish you all
เรามาต่อเกม สองฮะ
a very good evening.
โอเคผมมาต่อเกมสองฮะ ก็ ยังไม่ฟิต
Well, we have the most perfect day for you.
เหมือนเดิมนะสเตอร์ลิง ยังหัวตกอยู่นะ
A warm hello in every sense of the word.
สีส้ม เลยอะนะผมยังไม่ฟิตเม็ดนี้นะ
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
เม็ดแรกก็ไม่ฟิตเม็ดนี้ก็ไม่ฟิตว่ะเฮ้ย ฟอร์มดี หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้ดูนะมาลุยครับผม
A fixture ahead of arenas and supporters all over the world.
แทงมาผมสเตอร์ลิงหลุดหรือ เปล่าลูกนี้
It really does have a very special feel to it.
เอาแล้วไปดิครับ มาดิครับขอปั่นดู
He's gone for it!
ลูกนี้ยิงยากนะ ยิงยาก แล้วนะผมแต่ก็
Potential goal of the season contender,
ใจจะยิงไงนะฮะ
if only.
โอเคมาเล่นสั้นๆนะ
Sterling just backs himself every time. Give him a challenge and he'll rise to it.
สเตอร์ลิงวิ่ง มาเข้าขวาแล้วก็ยกไม่แม่น ยังติดอยู่ฮะ
Ball, who's going to get there?
พอสโคยกมาลูกนี้ น่าจะสวยแล้วก็ได้เปิดไว้โอ้โห
Twists it high.
ค่อนข้างบางว่ะสเตอร์ลิงนะฮะ ค่อนข้างบางว่ะ
Forward quickly. Van Dijk
ยัง ดูไม่โอเคเท่าไหร่
does well there, alert.
นะฮะ หรือว่ามันไม่ฟิตด้วยแหละนะผมเพราะมันไม่ฟิตด้วยแหละ ฟอร์มแบบนี้
Now it's Chris Alaba.
มันไม่ไม่ได้ top top form นะ
Ball's out on the left now.
ฮะ ลูกนี้น่าจะสวย
Oh, good interception.
เอาว่ะ สเตอร์ลิงรู้สึกว่าติดติดขัด ขัดไงไม่รู้ว่ะ
Mohamed Salah has made his mark on this game.
นะฮะ
Alaba.
โอเคผมจบครึ่งแรกฮะ
And the first forty-five minutes are up.
เกมนี้ไม่ดีเลยว่ะ สเตอร์ลิง
So there you have it, a close-fought half of football.
เกมนี้ไม่ดีเลย ความเร็วตกว่ะ
Still had its moments,
เกมนี้ความเร็วตกนะฮะ
ultimately produced just one.
ยกไปครับผม ลูกนี้สเตอร์ลิง
Played into space out wide.
สเตอร์ลิง สเตอร์
Looking for space out wide.
ลิงมา ได้เปิด
Keeper has beaten it away.
ยังฮะ ยังไม่เข้า ตาสักเท่าไหร่ว่ะสเตอร์ลิง
It's Beckham.
นะครับผม
Cut out in the nick of time.
ที่สเตอร์ลิงลูกนี้ฝากก่อนแล้วก็เอาไปคืน ขอ
Now it's Sterling.
ยิง
And Sterling!
แล้วก็ ยิง
And a second time!
โอเค มา มาเริ่มยาก
Really well taken goal.
เริ่มยากนิด นึงสเตอร์ลิงเนี่ย เกมแรกพอโอเคเกมสองรู้สึก
Ronaldo at his razor-sharp best there.
ว่า ขัดขัดยังไงไม่รู้อะ
Uh, look, there's only one player who merits all the strike
ไปฮะสเตอร์ลิงอีกครั้งหนึ่ง
and clear composure from the placement.
ขอเปิดสวยๆหน่อยดิสเตอร์ลิงสวยๆ
So we have a breakthrough.
ไม่เปิดอย่างนั้นวะ
Now how will things develop from here?
นี่แหละ นี่แหละเริ่มแล้ว
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
เริ่มไม่ไม่โอเคแล้ว ไป เอาบาร์ผม
It's Alaba.
จะดีเอาบาร์
Alaba.
ไม่ไหวให้สเตอร์ลิงพยายามป้อนอยู่นะ แล้วก็เปิดอืมยังฮะ ยังไม่ดีสักเท่าไหร่
That's offside.
โอเค ผมฮะ
And that will be the final act.
จบเกมสองก็ยังรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ว่ะสเตอร์ลิงเพราะว่ามันไม่ฟิตหรือเปล่าวะ
Manchester United lose by the odd goal. It could have gone either way, but that is no consolation.
สองเกม แรกเนี่ยไม่ฟิตเลยอ่ะ แต่ก็ต้องเล่นนะผม
Your reflections then, Jim. Look, Peter, a strength in any team has to be a, a hard-to-do defence,
เกม นี้นะฮะ คริสเตีย โน่สเตอร์ลิงอยู่ไหนเนี่ย ได้ ห้าจุดห้าเองอ่ะ
and I'm afraid they were found wanting in that department.
นะฮะ มา เกมสามแล้วกันนะ ต้องมี เกมสามอ่ะสเตอร์ลิง
So that's the lot for now. Thanks to you, Jim.
โอเคผมมาต่อเกมสามฮะ เกมนี้ดีขึ้น
Well, good evening wherever you are on this uh, most pleasant evening.
มาหน่อย ความฟิต อยู่ระดับกลางนะ หัวไม่ตกนะ เกมนี้นะผมก็
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
เราดู ว่าฟิตกลางๆเนี่ยจะทำได้ดีหรือเปล่านะ มาราฮิมสเตอร์ลิงฝากมาดู
The nearby station, and we expect every seat to be filled.
ดู ยกไปคืน ถึงหรือเปล่าถึงเลี้ยงไปก่อน
An atmosphere of uh, great expectation and excitement.
ล็อกเข้าโห ต่างว่ะ ต่างว่ะค่อนข้างต่างอยู่นะนะ ฟิตกับไม่ฟิต
Well, this really is a great venue.
เนี่ยต่างกัน แบบ
It adds So much character to every game it stages.
ต่างกัน เยอะนะผม ความคล่องความเร็วอย่างเงี้ย ต่างกันเยอะนะฮะ
And as you can see, we've already started here.
แนะนำให้ เล่นตอนมันฟิตดีกว่า ไม่ฟิตอย่าไปเล่นมันเลยนะผม
Rashford!
ต่างเยอะเลยอะนะ
Oh, denied brilliantly!
พอไม่ฟิตเหมือนสองเกมแรกเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกัน
Rashford really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
นะ speed ไม่ไม่จัดเลย พอเกมนี้พอ มาแบบฟิตนิดหน่อยก็โอเคอยู่นะ
Cristiano Ronaldo.
speed จัดอยู่นะเห็นไหม
Ronaldo plays it out to the wing.
speed จัดอยู่นะ ดูดิต่างกันเลยอะคนเล่นรู้สึกได้เลยอะนะผม ผมเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันต่างกันมากนะ
Four.
มาที่สเตอร์ลิงอะยกมาดูค่อนข้างดูสวยสวยเกือบแล้ว
Cristiano Ronaldo.
เกือบไปแล้วไป
Sterling
top speed หรือเปล่าเลี้ยง
gets the better of his man.
มีตัวรองว่ะยังมีตัวรองอยู่ แต่ดีกว่า
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
ดีกว่าดี กว่าสองเกมแรกอยู่ สัมผัสได้นะฮะ
Lobs it in gently.
คริสเตียโนลูกนี้ใช้มาสเตอร์ลิงโอ้ย ไม่ได้ยิงอะ
Cut out in the nick of time.
เบคแฮมเปิดมาสวยมากครับผมนะฮะสเตอร์ลิงอะแทงมาเมสซี่
Messi.
เมสซี่มาสเตอร์ลิงโอ้ตัวมันค่อนข้างเล็กนะสเตอร์ลิงเนี่ย
And that'll be the final action of the first half.
นะผมสูงสูงนะ ตัวค่อนข้างเล็กนะ
Both sides. Rashford!
คิมมิกเปิดไปเลยสเตอร์ลิงรออยู่คนเดียวแล้วก็
Rashford really got caught in the trap there, and he just couldn't get out.
แทง ให้โด โดความเร็วความเร็วเข้าในโอ้โหล้ำหน้าอือหือทำเกือบดีแล้ว
And he's straight offside.
โอ้โหนิดเดียวครับผมสวยฮะลูกนี้ไรการ์ด
Rijkaard demonstrates his quality.
แทงมาสเตอร์ลิงมาแล้วลูกนี้ต้องได้ยิงแล้ว
No complaints about that challenge.
ต้องได้ยิงแล้วต้องได้ยิงซัดเลยโอ้โห
Robust. Sterling!
ใจผมอยากยิงใช่ไหมยังได้อยู่ฮะ
And they've been caught out here.
แล้วก็ยกมาดูสเตอร์ลิงยิงโอ้โหทำไมกูไม่ยิงแต่โดวะนะ
Real chance! And he's there to make a great save.
เดเฮียม สะใจวะ
Well, you can't ask for much more than that.
หรือว่าผม
A difficult moment he simply had to deal with.
นะ ยังฮะยังไม่ได้ยิงฮะสเตอร์ลิงกู พอสโคครับ ผม
Messi with the short one.
ยกมาอย่างนี้โดได้หมง
Up to meet it!
ไม่ใช่แล้ว
Oh, that is asking for trouble.
ไม่ใช่ แล้ว โอ้โห
one nil the score, and we're just about done.
ยิงไม่ เข้าสักที
A deeply frustrating game.
โดโมก็ไม่เข้า
Alaba.
มาที่สเตอร์ลิงครับผมส เตอร์ลิงกระชากมา
And it's Sterling.
มาก่อน เอามาก่อน top speed ก่อน
Some good play on the left-hand side now to profit from it.
top speed ก่อน top speed top speed
Finds himself eased off the ball.
ยังวะยังดูไม่ สุดนะสเตอร์ลิง
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
ยังดูไม่สุดเท่า ไหร่ฮะ
Crowd appreciates good football all round there.
โอ้โหเตะลม โอ้โหศูนย์ศูนย์แบบนี้ โอ้โหเล่นยากวะสเตอร์ลิงพยายามแบบ
And that's it. Frustrating game for attackers on either side. They hardly had a sniff.
พยายามเลย นะ พยายาม
Defence was broadly in charge,
พยายามแล้วอ่ะมันไม่เข้า มือ
and this has finished goalless.
นะฮะ
Broadly sum up what we've witnessed, Jim.
ยังไม่ได้ ยิงเลยวะ แต่ความเร็วนี่เร็ว จริง
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the cards.
นะแต่พยายาม แล้วอ่ะมันไม่เข้า อ่ะ ความบางหรือเปล่าวะ
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
เพราะว่า ความบาง หรือเปล่า มันเลย เล่นยากไปหน่อยแต่ก็ อยู่ในระดับที่ดีนะอยู่ในระดับที่ดีแต่ผมไม่ชอบ
That's where we have to end it.
<laughs> แต่ ผมไม่ชอบ
From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin,
เฉยเลยนะสเตอร์ลิงนะ โอเค สเตอร์ลิงก็เล่นมาสาม
a very good evening to you all.
นัด นัดแรก assist ไปหนึ่งนัดสองก็ ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นัดสามก็รู้สึกว่าเล่นยาก ก็เอาดีๆนะ เอาจริงๆนะก็คือความเร็วอะเร็วจริง ครองบอลดี ครองบอลดีไหมเหรอคือมันเล่นแบบ คือมันคล่องอะผมคล่องตัวดีความเร็ว แล้วก็ส่งสั้นโอเค แต่เปิดบอลเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม การเปิดบอลจากริมเส้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ไม่แม่นเลยนะผม แล้วก็บาง ค่อนข้างบางนะ เบียดใครไม่ชนะเลยอะเอาจริงสเตอร์ลิง ขนาดวิ่งมาเดี่ยวๆโดนเบียดนิดหน่อยก็ล้มแล้วอะนะฮะ คือเบียดใครไม่ชนะเลยว่ะ กระชากได้ไหมได้ แต่ skill ยิงก็ค่อนข้างน้อยนะ skill ยิงค่อนข้างน้อยนะแต่อืม รวมๆก็ประมาณนี้แล้วผม <laughs> ตามที่พูดไปได้เลยฮะ แต่ผมรู้สึกไม่ชอบเลยสเตอร์ลิง <laughs> สเตอร์ลิงเก้าเก้าเนี่ยไม่ชอบเลยว่ะนะผม ต่างกับซานโชว่ะซานโชนี่เข้ามือจัดเลย สเตอร์ลิงผมเล่นไม่เข้ามืออะนะผม นะ ประมาณนี้แหละนะผม มันไม่เข้ามืออะไม่รู้จะพูดยังไง ก็มันไม่เข้ามืออะนะ เออนะครับผม ประมาณนี้ฮะ แต่เร็วนี่เร็วจริงครับผม แต่ไม่เข้ามือก็เลย ก็ไม่น่าได้ใช้อ่ะคนเนี้ย นะ แต่เสียดายไม่ได้ซานโช <laughs> ทำไมต้องเป็นสเตอร์ลิงวะ นะผม โอเค เรมสเตอร์ลิงครับผม นะ ก็มีข้อเสียหลายอย่างอยู่นะ ไม่ใช่เล่นนะ ปั่นโค้งก็ไม่มีนะ skill ปั่นโค้งก็ไม่ค่อยมีนะครับผม มันมีหลายอย่างอะที่ยังขาดหลายอย่างอยู่นะ สเตอร์ลิง ยังขาดหลายอย่างเลยนะ ซานโชยังดูครบกว่านะผม โอเค นะผม วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.